ผู้หญิงที่วางตัวแบบนี้มักจะมีเสน่ห์ ดูสวยและดูแพง ยิ่งทำก็ยิ่งดูฉลาด ยิ่งอายุมากก็ยิ่งดูดี 1. กล้าที่จะพูดขอโทษเมื่อทำผิด บางทีการเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ฉลาดหรือไม่เก่ง เพราะสี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ทุกคนล้วนเคยผิดพลาดกันทั้งนั้น แต่ถ้าทำผิดแล้วทำมึนไม่ขอโทษ แบบนี้มันจะทำให้คุณดูแย่ การพูดขอโทษและขอบคุณ มันเป็นสิ่งที่ควรพูดให้ติดปากเอาไว้ คำง่ายๆเหล่านี้ที่ได้ใจผู้ฟังไปเต็มๆ 2. ดูแลตัวเองได้และพึ่งตัวเองเป็น การสู้ชีวิตด้วยตัวเอง อยู่บนลำแข้งตัวเองได้ นี่แหละคือผู้หญิงเก่ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องทำทุกอย่างเอง คุณขอความช่วยเหลือได้ เพราะบางอย่างก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน ถ้าใครมีความสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ ก็ช่วยเหลือตามกำลังไป ช่วยเท่าที่ช่วยได้ อย่าให้ลำบากตัวเองก็พอ 3. ไม่เป็นคนน้ำเต็มแก้ว จงเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คุณจะสวยอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเก่งด้วย เพราะทุกวันนี้ในสังคมมีแต่คนเก่งๆเยอะแยะเต็มไปหมด จำไว้นะ ผู้หญิงสวยทุกวันนี้หาไม่ยาก แต่ผู้หญิงที่สวยและฉลาดด้วยมันหายากนะ 4. ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง ถ้าคุณมีนิสัยนี้อยู่ เลิกด่วนเลย มันทำให้ภาพลักษณ์ของคุณดูแย่ไปเลย เพราะการผลัดวันประกันพรุ่ง ถ้าทำบ่อยๆ ก็จะทำให้ความน่าไว้วางใจลดลง และคำพูดของคุณก็ดูไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไป เพราะฉะนั้นเลิกนิสัยเหล่านี้ซะ 5. เข้าใจโลกและยอมรับความผิดหวังให้ได้ เพราะการเป็นผู้หญิงฉลาดคือผู้หญิงที่ยอมรับและเข้าใจในความเป็นจริง การที่ผิดหวังแล้วต้องมาร้องไห้ฟูมฟาย แบบนี้ผู้หญิงเก่งเขาจะไม่ทำกัน เพราะฉะนั้น move on ไปข้างหน้า อย่าให้ความผิดหวังมาพรากโอกาสดีๆ ที่รอเราอยู่ข้างหน้าดีกว่า 6. ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ความสำเร็จกว่าจะได้มามันไม่ง่ายเลย ต้องใช้ความพยายาม ใช้เวลาตั้งมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าอยากประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ ก็ควรตั้งเป้าหมายแล้วตั้งใจทำมัน การทำงานมันก็อาจจะมีท้อบ้าง แต่จำไว้ว่าอย่าถอยนะ 7. มองโลกในแง่ดี การมีทัศนคติที่ดี มองโลกในด้านบวก มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของทุกสิ่ง และใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้คนที่มีอะไรดีๆอยู่แล้ว และถ้าคิดว่าตัวเองยังไม่มีอะไรดีพอ ก็ปรับเปลี่ยนมุมมองซะ ทำให้กลายเป็นคนคิดบวก แล้วสิ่งดีๆ จะเข้ามาหาคุณเอง 8. กล้าเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ไม่ว่าอะไรก็ตาม เพราะมันคือคุณสมบัติของผู้ชนะ จงกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือไม่ เพราะการที่เราเจออุปสรรค มันจะเป็นสิ่งที่ทดสอบให้คุณสตรองขึ้น เพราะอุปสรรคมันมักสร้างความสำเร็จให้กับคนเรา